ผมว่าผมน่าจะต่อยหนักกว่าครับ
Inner เตรียมหนี
เตรียมหนีเอา
พี่แต่ละคนคือโอ้โห น่ากลัว โอเคอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โอเคครับ
อันสุดท้ายนิดเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดีแค่ขึ้นแค่ขึ้น
ให้เขาช่วยตัวเองไปครับผมไม่ไหวจริงๆขอยอมแพ้ครับทุกคน สู้ไปเลยครับ ไม่ได้งงที่เขาต่อยกันนะงงกับตัวเอง ก็รู้สึก
ซีนบูเมื่อกี้
รู้สึกประทับใจ
ผมเท่ปะ
เท่สุดๆเลยแค่นี้ก็เก่งแล้ว
เออขอบคุณครับ คือตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย ตื่นมาก็คือปู ขอบคุณครับ
พี่ครับแล้วใส่ใส่นอน
ลูกผมอะคือแบบ ลูกคุณหนูเข้าค่ายมวยครับ <laughs> แต่พาไปที่คนนี้แบบ นี่เขาก็แบบแต่งตัวดิบๆแบบว่าให้สมเป็นนักมวยหน่อยอะไรเงี้ย เออ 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 นี่คุณ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เขินครับ
สบายปะ
สบายมาก
หรือนวดจริงด้วยนะ
เออนวดจริงแล้ว เราสามารถแก้หลายๆเทคได้ปะ <laughs> ไม่เดี๋ยวต่อไปก็นวดให้ไง
ช้าๆนะ
แล้วค่อยๆเอาออกนะ
ความหวังของคนอยู่ในค่ายอ่ะอยู่ที่คุณ แต่คุณกลับไม่ยอมขึ้นชกอ่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะเราเลยอยากให้มัน take time ตรงก่อนที่มันจะพูดแต่ละอัน
อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าที่คุณทำไปอ่ะ ก็เพราะเงิน คุณไนท์อ่ะเขาสร้างเรื่องไง ไม่ดีเลยนะ มาโกรธใส่ผมอ่ะ ผมมันเป็นคนอ่อนไหวง่ายซะด้วยสิ โอ้แย่เลยทีเนี้ย <laughs> ฟันแดงวะ <laughs> คนโดนหลายหมัดเกินอ่ะพี่แจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย
ไปไป ไปอยู่ใช่ไง ไป ทัน ลุกขึ้นมา ได้ยินไหมทันลุกขึ้นมา
ในที่สุด
โหแล้วทำไมใครต่อยอะไรขนาดนี้น่าสงสารเชียว
มันแผลจากตอนนี้ไงตอนที่เราโดนมัดอ่ะ
ถอดถอดไม่ทัน
ไม่มีใครจะช่วยผมถอดออกบ้างเลยเหรอพี่
เอาก็มันบ็อกเซอร์
<laughs> <laughs>